บ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บ เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นะรถมันสิไปใส่นี่ เข้าไปนี่เข้าไปนี่
มันสมุนหู้ได้ไหน
หูบ่
รถสมุนหู้ได้ไหน
แล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่ง
เห็นบ่เห็นบ่มุนว้าว
พี่น้องพี่น้องประเทศไทยพี่น้อง ถนน บ่แม่นว่ามีแต่อยู่พื้นดินพี่น้องใต้ดินก็มี นี่ก็มีพี่น้อง ตรงกลางก็มีเนาะ
ทั้งบน
ทางเทิงก็มีรถพี่น้อง รถหยังกันนะ
รถไฟแล้วท่าน
รถไฟพี่น้องรถไฟ
รถไฟลาวจีนโอ้บ่แม่น
บ่แม่นโอ้ย แม่นบ่อยจ้ะ
บ่แม่นแล้ว
บ่แม่นเนาะบ่แม่น
รถไฟฟ้าสายสีเขียว
ว้าวพี่น้องพี่น้องก่อนอื่นก่อนใดพี่น้องก็ขอกราบคำว่าสวัสดีพี่น้องี
BTS สวัสด สวัสดีครับ
ไทยเบิร์ดสุภูทุกคนเนาะถือว่ามื้อนี้ก็ บ่าวยอดได้มาเห็นครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกเนาะใน ชีวิตเลยก็ว่าได้ที่ได้มาเห็น ถนนพี่น้องแล้วก็รถเนาะบ่ว่า หนึ่งก็คือว่าอะไรบ่าวแจ๊บก็ได้พาบ่าวยอดมาเห็นรถเนาะที่เป็นบ่ว่าจะเป็นรถไฟเนาะพี่น้องเนาะและก็ถนนบ่าวยอดยังตื่นเต้นกับถนนอยู่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเนาะนี่คือ ถนนยังเขาห้องกันเนี่ย
พหลโยธิน
พหลโยธินแต่ว่าบ่าวยอดบ่งึดบ่ยังบ่าวยอดงึดแต่ว่าอยู่ใต้ดินพี่น้องเนาะถนนนี้คือมุดลงไปเนาะ มุดลงไปทางเทิงนี่เป็นปูนบ่ทางเทิงนี่
เป็นปูนแหละเป็นดินแหละ
มันก็มีหญ้าน้ำสันนี่นะ
เป็นปูนเป็นดินแหละเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดบล็อกไว้เรียบร้อยแล้วได้เนาะปูนเพิ่นก่อไว้เรียบร้อย
อ๋อ
นี่
นี่แหละพี่น้องประเทศไทยพี่น้องสลาดอย่างเดียวเนาะ บ่สามารถเห็นแบบนี้ได้บ่ยัดเล่าได้เลยนะเพราะว่าบ่ยัดกับบ่เคยเห็นบ่สนใจบ่เคยเห็น บ่เคยได้สัมผัสเพราะประเทศไทยพี่น้องบ่ยอดจึงได้มาสัมผัสเนาะตอนนี้บ่ยอดอยู่ใส่ก็ตอนนี้นะ
ตรงนี้อยู่ที่วัดภาษีคือแยกวัดภาษี
อ๋อวัดพิจิอันนี้เป็นห้องอย่างนี้นะ
อันนี้สกายวอล์ก
โอ้พี่น้อง
หัวแหละบ้านเฮาเอิ้นหั่น
อันนี้คือสกายวอล์กเนาะ
สกายวอล์ก
สกายวอล์ก อ๋อพี่น้องยาวไปพุ่นเลยเนาะเจ็บเนาะยาวไปพุ่นเลย ป้าพี่น้องเบิ่งถนนบ่ยอดยังตื่นเต้นกับถนนนะพี่น้องบ่ยอดยังตื่นเต้นกับถนนอยู่เนาะ บ่ยอด อยากจะนับเบิ่งถนนเนาะเดี๋ยวบ่ยอดจะนับเบิ่งถนนว่า มีหรือบอกคือเพิ่นว่า อยู่เทิงอยู่ลุ่มอยู่กลางแล้วก็อยู่เทิงอีกก็มีพี่น้อง จนสิต่ำก้นเทวดาแล้วนะบ่ยอดคิดว่าแล้ว
บ่ยัง ยัง กูไม่ยังมา
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้
นู่นนู่นนู่น
เทเลอร์มาแล้วหันยังหันโอ้โห ลอยมาว่าเป็นงูนะหัน
เขาบอก
สัตว์จวดๆไวกว่างูสิง
บ่ยอดได้เห็นเป็นครั้งแรกนะพี่น้องบ่ยอดได้เห็นเป็นครั้งแรก
โอ
บ่ยอดคิดว่ามันอยู่ในพื้นธรรมดานะบ่ได้คิดว่า
้ ลอยอยู่บนฟ้าไปดิบ่
เดี๋ยว ลอยอยู่บนฟ้าแล้วบ่ยอดคิดว่าถ้าหากแบบ สิต่ำก้นเทวดาแล้วบ่ยอดว่านะ
ป๊าดเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เด้ อพี่น้อง พี่ดูมาจับสิมารับมันพี่
ชัว มันสิโผล่มาทางนี้โอ้ นั่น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 
อันนี้คือรถไฟมันบ่
รถไฟสายสีเขียวอันนี้
อันนี้รถไฟฟ้าบ่เพิ่นฮ้อง
ไฟฟ้า
อ๋ออันนี้
BTS
BTS อันนี้บ่ BTS นะ
BTS
โอ้ สมมติว่าเฮาคือคนธรรมดาเนี่ยเฮาไปขึ้นก็ได้บ่
ได้แล้วก็ต้องไปซื้อตั๋ว
อ๋อ
ได้หมดนะคนธรรมดาหรือบ่ธรรมดาก็ขึ้นได้หมด
บ่แม่นบ่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนรวยขี่
ซื้อตั๋ว บ่แม่ที่จริงอ่ะเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ประชาชนคนไทยนั่นแหละในการได้ชมใช้เพียงแต่ว่าและก็เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวพร้อมทีนี้เฮาก็เลยได้รับอานิสงส์นำ
อ่า อ่า
เพื่อเฮาซื้อตั๋วซื้อหยังแล้วก็ขึ้นใช้บริการเพิ่นได้กัน
สามารถเฮาสามารถไปขึ้นได้เนาะ
ขึ้นได้เพราะนี่เป็นรถสาธารณะเนาะ เสียค่าบริการแล้วก็สามารถนั่งได้
อ๋อ โอ
แล้วก็ไปถึงปลายทางจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัย
้
และ
อืม
ตรงเวลาด้วยเอายอด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้
โอ้ไปแล้วยอดไปแล้วไปแล้วยอดไปโอ้โหอยากขี่บ่ยอดอยากนั่งบ่ อยากนั่งบ่
ยังนั่งอยู่บ่ยันเมาหลุด
ไปนั่งบ่มื้อนี้
บ่จะบอกกล้า
เอาบ่กล้า
อันนี้บ่จะบ่เป็นคอนเทนต์เนี่ยเป็นบ่จะบอกกล้าบ่จะบอกกล้าถ้าหากว่าบ่จะ อยู่สิ้นแล้วนะบ่จะคิดว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่จะยังบอกกล้านะพี่น้องบ่จะยังบอกกล้า
เอาตอนนี้ให้มันผ่านกันไอ้เลิกเมาไอ้รถ เมล์ก่อนจะสิขี่รถไฟฟ้า
แม่นแม่นแม่นโอ้
นั่นไหน
ดึง
ต้องฝึกก่อน
นี่คือถนนที่แบบว่า เป็นถนนหลักเลยบ่อยู่ในกรุงเทพ
ก็เป็นหลักแหละหลายเส้น
ถือว่างามงามกว่านี้ก็มีอีกบ่
เอาจริงนะถนนทุกเส้นมันก็งามเหมือนแหละแต่ว่ามันเป็นลักษณะตรงนี้ก็เอกลักษณ์ของเขาเนาะในเอกลักษณ์ของเขาคืออะไรให้หมด
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ไปครับไหนจ๊ะ
มันมีคนคัดได้เพื่อนนี่
เบิ้งเบิ้งคนสิเบิ้งนี่
เทคโนโลยีของประเทศไทยได้ไหมนี่เทคโนโลยีของเมืองไทย
แม่นบ่ มีบ่คนขับนะ
บ่มี ถนนเส้นนี้คือเอกลักษณ์กับเพิ่นเลยบ่าวยอดสังเกตบ่ตรงวงเวียน
เออ
นี่จะมีอย่างที่บ่าวยอดเห็น ข้างล่างเป็นอุโมงค์เนาะอุโมงค์ลอดสำหรับทางตรง
เออ
ทางบนนี่เป็นวงเวียนเนาะเพื่อที่จะ ใช้ถนนสมมติว่าเขาอยาก ไปแจ้งวัฒนะเขาก็ออกซ้ายไปเลยถ้าเกิดเขาอยากไปรามอินทราเขาก็สมมติเขาวิ่งมาจากทางลาดพร้าวเนี่ย
เออ
เขาก็บ่อยากตรงเขาก็ออกซ้ายเลยครับเข้าวงเวียนเข้าสู่วงเวียนกันเนี่ยไปโน่นออกรามอินทราไปฝั่งโน้นเนาะนะ
มาอีกแล้วพี่น้อง่นี่ให้บ่เจ็บซุ่มซุ่มซุ่มมึงอะมีบ่
นี มาแล้ว
ไปแล้ว
บ่มีทุกคนก็พูดอยู่แล้วบ่มีคนขับ
รถอันนี้คือแหลมครับบาดเจ็บคือทำเป็นสองทางเลยบ่
สองทางเป็นการออกแบบอันนั้นจะมองรถไฟฟ้าได้นะมองรถไฟฟ้าได้นะ
เพิ่นบ่ได้เลี้ยวเลย รถนี้คือแบบว่าเพิ่นบ่ได้ขับรถเลยเนาะสมมุติว่าไปฮอตบอลหนึ่งแล้วมาจากมาด้วยใช่บ่นี่
บัวนั่นสิครับเพิ่นก็สิมีมันมีอันรองรับ
ถอยหลังมาเลยแบบนี้บ่
เพิ่นมีแนวรองรับอยู่แล้วเพิ่นสิออกเลยออกชานชาลาออกไปพอมันสิเพิ่นสิสร้าง รางรถไฟให้มันเลื่อยออกไปอยู่แล้วนะแต่ละจุดสังเกตบ่อนสิ้นสุดรถไฟน่ะ
นี่เบิ่ง
สถานีฮะ
อีกอย่างหนึ่งอยากบ่อยากมาเบิ่งความแบบว่าที่เฮาบ่เคยเห็นเนาะคือรถนี่บ่ยถามว่าบ้านบ่ยอดมีบ่บ่ยอดมันก็มีเนาะแต่ว่า เบิ่งเนี่ยบ่ยอด เบิ่งถ้าหากว่าเบิ่งบ่ดีนะบ่แม่นอันนี้บ่ได้แม่นคอนเทนต์นะ มันบ่ได้แม่นว่าไอ้ คือรถนะเฮาแนมมันคือแมงหิ่งห้อย
<laughs>
บ่ยันว่า คล้ายๆตาแมงหิ่งห้อยผมแบบว่ามันหลาย
มันหลายแห้งบ่
แม่นแม่นแม่นมันห้ลายแฮงครั้งแรกพี่น้อง
โอ
ถ้าหากว่าคือภาษาบ้านๆคือภาษาแบบว่าบ้านบ่ยอดนะคือแบบว่าเกิดจากท้องพ่อท้องอีพ่ออีแม่ก็บ่เคยเห็นพี่น้องถนนแบบนี้นะ
อ่า
แล้วมีรถนะเบิ้งเนี่ยผม บ่ยอดแนมไปคิดว่าตาไม่มีห้อย มัน แบบว่า มันข่าวจนเบิดนะ แบบว่าคือเขาไปในป่านะเขาจะเห็นแบบนี้เขาจะเห็นแบบว่า แสงแบบเป็นแสงเป็นแสงเป็นแสงแบบนี้นี่
มีแสงแสงอ่ะแสงอ่ะ มีแสงแห้งใช่เห็นบ่เห็นบ่ แม่นบ่ไหม้หรือบ่รถไฟฟ้าบ่ตี
แส งผีโพงบ่
บ่แม่นตี
คุณ แม่นบ่จับผู้ใดผู้ใดมันเป็นแสงผีโพงบ่
บรรยากาศยังขึ้นมาเลยมาได้บ่ยอดมาได้มาได้มา เฮ้ย แม่นบ่รถไฟฟ้าน่ะบ่ยอดแม่นลิ้วคือมาบ่อยแท้ซั่น
แสงผีโพง
มาแล้วบ่ยอดมาแล้วมาแล้วบ่ยอดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องมือนี้เป็นมือครั้งแรกในชีวิตเนาะว้าว อ๋องูลอยได้
อืม
เนาะ ซึ่งว่าถ้าคือว้าวล่ะคือคนเฮาบ่เคยเห็นเนาะเฮามาเห็นหลายคนก็ว่าบ่ยอดขี้ตัวด้วยนี่ บ่ยอดมาอยู่ไทยแล้วคือบ่ จะไม่เห็นบ่ยอดมาอยู่ไทยนี่ก็เกือบ10 ปีแล้วเกือบ10 ปีแล้วแต่ว่าบ่ได้เคยมาเห็นแบบนี้นะ
ระดับของการถ่ายภาพ
อ๋อ อันนี้คือจุดตรวจบ่หรือว่าจังไง
ตรงนี้สถานีที่ต้องให้คนขึ้นคนลงดิ
อ๋อบ่ได้คิดว่าเพิ่นมานี่เพิ่นว่าน้ำมันหมด
โมแมนได้โอ้รถไฟฟ้าใช้น้ำมันเพิ่นใช้ระบบไฟ
อ๋อ
เนาะ
บ่ได้เติมน้ำมันเนาะ
บ่มีการเติมน้ำมัน มันจะอาจจะมีการตรวจเช็คไอ้รถ
อ๋อ คืออยากให้ผู้โดยสารเนาะแบบว่าเขาห้องเลยมั่นใจว่าจังๆเนาะมันต้องมีมันมีจุดตรวจมีอย่างละเอียดเนาะ
แน่นอน คือมันอาจจะเช็คตั้งแต่เช้าเลยแต่ถ้าจะเช็คมันอาจจะเช็คตั้งแต่เช้าเลยแต่ช่วงนี้มันไม่ได้เช็คแล้วเพราะว่ารถกับสภาพใหม่อยู่แล้วเนาะนะ
เออ
คือผู้โดยสารนี่ใช้แบบสบายใจอยู่แล้วอยู่ประเทศไทยก็บ่เคยมีปัญหาอย่างไรเพราะว่าเรื่องเทคโนโลยีของเพิ่นนี่คือมาตรฐานสูงอยู่แล้วเนาะนะ นี่ เพิ่นยังนำเทคโนโลยีตัวนี้ไปถ่ายทอดอยู่ต่างประเทศผมเด้ประเทศไทยนี่เพิ่นเฮ็ดเองได้บ่ยอดเพิ่นเฮ็ดเองได้เพิ่นสิไปจ้างจีนมาเฮ็ดได้ได
เงินทุนจากไสนั่นนะ
เงินทุนประเทศเพิ่นแล้วประชาชนเพิ่นรวยเนาะ
บ่แม่นบ่เพิ่นไปยืมจีนหรือว่า
บ่ยืม ได้ประเทศไทยจะบ่กู้ไผได้ประเทศไทยเนี่ย
อืม
ประชาชนบ้านเพิ่นรวยเนาะบ่ได้จนคือบ้านเฮา เพราะฉะนั้นเก็บภาษีปีนึงจะว่าเท่าไหร่
คือว่าบ้านเฮาน้ำไหลไฟสว่างกว่านี้ซะ
น้ำไหลไฟสว่างกว่านี้อันนั้นมนุษย์ทำดอกอันนั้น
แม่นอีหลีบ่คือมันว่า
เจ้าเลยเมื่อบ้านเจ้าต้องบ่สืบคนเบิ่งมนุษย์ทำอยู่ไส เราคือน้ำไหล
เฮาบ่ฮู้มนุษย์ถ้ำผู้ใดเป็นมนุษย์ถ้ำกันแท้ มันหลายคนบ่
หลายคนเด้มนุษย์ทำได้
อ๋อพี่น้อง คำสิว่าตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างเดียวมันก็ มันก็บ่ฮู้ว่าจักสิว่าจังไดเนาะแต่ก็เป็นการเล่าเรื่องซะดีกว่ามื้อนี้ก็การเล่าเรื่องไปนำแล้วก็
แน่นอน ก็เป็นภาพที่
ให้เบิ่งภาพไปนำหน่อยจัง
สะท้อนให้บ่าวยอดได้เห็นเนาะว่าความเจริญศรีวิไลของกรุงเทพมหานครนั้นเป็นเสมือนเมืองฟ้าเนาะแต่ เนี่ย จะสังเกตเบิ่งเนาะปกติแล้วถ้าเป็นบ้านนอกบ้านนาเฮาค่ำๆมานี่บ่เห็นแล้วรถ ก็สิเข้าเฮือนไปเฮือนมันแล้วเริ่มนอนแล้วกินข้าวแล้วก็นอนแล้ว อันนี้ประเทศไทยจะอยู่ฮอดเที่ยงคืนเจ้าก็สิเห็นแบบนี้
บ่มีกองหลอนมาจับอีกเนาะ
โอ้บ่มี เพิ่นสิมาหยังกองหลอนประเทศไทย
ตำรวจเพิ่นบ่มาหาเฮาดอกเนาะ
ตำรวจเฮาเฮ็ดผิดมาหาทันทีแต่เฮาเฮ็ดบ่เฮ็ดผิดแล้วบ่ต้องเพิ่นบ่มายุ่ง
เฮาอยู่คืนเที่ยงคืนแล้วแบบนี้บ่ได้เฮาก็อยู่ได้ตลอดเลย
เฮาบ่ได้ไอ้อยู่ในผับในบาร์เนาะนะนี่บ่น้อยมากสวัสดีบ่น้อยสวัสดี
สบายดี
ถือว่าคลิปใกล้สิจบแล้วบ่น้อยมา
สบายดีบ่นะสบายดี
ปัจจุบัน
บ่น้อยตื่นเต้นนี่เพิ่นตื่นเต้นเพราะว่าเห็นรถเห็นในทางลอดนี่เห็นรถไฟฟ้าบนดินใต้ดินมีหมดนี่เพิ่นว่า
อ๋อ พุ่นก็ซื้อมาเบายอด
บ่ยอดว่าพี่พงว่ะ
พี่พงษ์
<laughs>
บ่แมนเด้ นั่นคือเทคโนโลยีของเพิ่นรถอยู่ทั้งรถลอยฟ้า
ว้า
ป่านเฮาก็เน้นตาแบบนี้ก็ว่ากระซื้อเลยแหละ
ลอยก็ลอยอยู่สูงโพดอันนี้
บ่มันมีที่แรกที่ว่าบ่เชื่อว่าบ่ยอดว่ากระสือมันเป็นสีแดงเด้
ฮะ
มันคือสีแดงเนาะแมบ
อันนั้นไฟเลี้ยว
โอ้
บ่แมนก่อนสิเข้าสถานีเพิ่นต้องเตือนผู้โดยสาร
โอ้
มันจะมีถ้าสิเข้าสถานีบ่น้อยสังเกตนะแต่ละสถานีก่อนรถไฟฟ้าสิเข้าจะบีบแต่ปีกปีก บีบแค่นี้นะปีกปีกแล้วก็เฮ็ดไฟก็บีบแม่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 ถึงสินะ
แต่เพิ่นก็สิบอกพร้อมบ่เว้าพร้อมบ่
อันนี้คือ
วัดพระศรีมหาธาตุวัดพระศรีมหาธาตุ
อยู่ในรถจะเว้าอยู่ในรถมีการแจ้งอันนี้
อ๋อ แต่ข้างนอกบ่ได้ยินเนาะ
คือส่งสัญญาณให้ผู้โดยสารที่อยู่ด้านนอก
อ๋อ ให้คนเห็นเนาะว่ารถมาฮอดแล้วประมาณนี้โอ้ยไฟนั่นบ่บ่นอนนั่นบ่แม่นเนาะ
อันนั้นสัญญาณ
สัญญาณ
เสาสัญญาณ
บ่ยอดว่ากระสือพี่น้อง บ่ยอดว่ากระสือก็ผีโพงเนาะ แมบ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 เลยนะ
แสดงบ้านบ่ยอดยังมีกระสืออยู่นี่
อ๋อ
มันเป็นความเชื่อบ่
เป็นความเชื่อ
อ๋อ เดี๋ยวเป็น FC บางได้ไปถามไซบ่ยอดกระสือมีนะจับมาให้เบิ่งแน่จะจิฆ่าอีกได้บ้านนี่
แล้วเอาถ้าหากว่าคือบ่ยอดว่า สมมติว่ามันไผล่ะสิกล้าไปเอาถึงว่าเฮาก็บ่ได้มันลบหลู่นะแต่ว่าเฮาก็เนาะคือว่าเฮาแหละเป็นความเชื่อว่า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เนาะบ่าวยอดเนาะถือว่า
เป็นความเชื่อ แม่นนะ
ดำเนินมาอันไกลได้บ่าวน้อยก็ เดินทางมาฮอดแล้ว เนาะก็จะไปเบิ่งต่อกันอีกนะ
สำหรับคลิปนี้เนาะซีขอ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับ EP หน้าบอยอดก็จะให้บ่าวน้อยกับบ่าวแจ๊บเนาะเดินนำบ่าวยอดจะสัมภาษณ์ไปสำหรับวันนี้บ่าวยอดจะขอลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวน้อยสวัสดี